สิ่งที่เขายอมรับ อันนี้ฝากผ่านประธานกรรมาธิการไปถึงท่านพณท่านนายกรัฐมนตรีเลย โดยเฉพาะเงิน SP 1 SP 2 มหาวิทยาลัยนราธิวาสได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ณ ปีนี้นี่มากมายหลายร้อยล้าน เหตุผลยังไงครับ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปเอาใจและให้ใจกับคนทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เพียงเท่านี้ไม่ใช่ครับ เพราะเดิมทีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มีป้ายมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมีเพียงแต่ป้าย แต่อาคารไปฝากเรียนกับอาคารเรียนของโรงเรียนและวิทยาลัยอื่นๆ วันนี้ใช้เงินของ SP1 SP2 โอนงบประมาณไปให้กับนราธิวาสราชนครินทร์ ไอ้นี่คนที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าวันนี้ความเป็นรูปธรรมของรัฐบาลไปขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจัง เกิดความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน